นี่ค่ะตั้งเบรก
อืม
ฝนก็สิตกพี่น้อง ฝนกำลังสิมา อันนี้ร้าน อยู่ ไสนะไสบ่รู้ <laughs> รู้แต่ก็บ่บอกกันนะดิ
อืม อีก โอ้ยอะไรวะ
ไหล
มันแมลงมันเอียงเอาปล่อยปล่อยขึ้นไปปล่อยขึ้นไป ปล่อยปล่อยแมลงลง
เฮ้ย คนยกแม่แรงมองกล้องหน่อยดิ เฮ้ย เบิ่งมันบ่เอาอีหยังมาลองนั่ง มันนั่งขี้ตมเลยนะ
เอาไปมันเอียง เอาอยู่ตรงนั้น เอาขึ้นไปนี่ เอา
น้องแมนอะไรยนต์
เดี๋ยวมองนิดนึง
อันนี้ก็ตั้งคู่วงเดือนนะคะ บ่ได้ตั้งเองย้อนบ่มีเวลานะคะ เพราะว่าแม่แรงอยู่อีกที่หนึ่ง บ้านพักอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็เลยแบบ บ่ได้ตั้งเองเนาะ ก็อยากตั้งเองอยู่นะคะ
ยกสูงๆเลยเออ
ดูมันนั่ง เวลาคนซ่อมรถนั่ง มันก็ จะนั่งแบบ ไม่ห่วงนะคะ ไม่ห่วงเปื้อน บ่ย้านเปื้อน แฮงเบิดส่ำหั้นบ่
นิดนึง
<laughs>
แรง เออนิดนึงเหมือนมันยังหลัก
ยัง
พอแล้ว
อ่าหมุนล้อ <laughs> อุ้ย
หมุนล้อได้ไหม ฮะหมุนล้อเลย ไปไหม จะไปยังไง
ฟืด
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย ที่ตามไปไหน อ่ะ หมุนหมุน อ่ะ พอยัง
มาใช้บริการน้องได้นะคะ
ฟืดอยู่นิดนึง
อ่ะ
ฟืด
ดูเลย
ช่วงนี้ก็ช่วงปิดเทอม
อ่ะ
มาซอยน้องได้
พอไหม
มาซอย
พอไหม
อุดหนุน <laughs>
อ่ะ
ใช้บริการนะคะ
ดูดีนะ
พืดดิ
ฮะ
ฟืด
ลองติดหรือเปล่า ลองติดพื้นไม่แรงล็อกไปอยู่ ล็อกไปแรงไหมขึ้นไหม
ทีมงานใครเนาะ
แรงเลย
แล่นนำแหน่ ฝนก็สิมาเด้อค่ะพี่น้อง
เอาอะไรหมด เอากินดีๆสิ
บ่มีแดดบ่มีหยังเลย
โอ้ย
นี่นะคะร้าน
กินหมุนเลย
คู่นี้ ต้องตั้งนะคะ พอแล้ว
อ่าหมุนดิ
ฮะ
หมุนดิ หมุนไหม
ไม่
ไม่เปิด
ไม่ฝืด
เอาเปิดไหม
ฝืด
เริ่มแล้ว
อ่ะไปอ่ะ
แต่
เอาโอเคเอาปล่อย ขึ้นไปใหม่
ไหนโชว์มือหน่อยสิ
ขึ้นล้อใหม่เนาะ
เฮ้ย <laughs>
เอ็น
อันนี้ก็คู่วงเดือนก็เซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต่อไปก็คู่หลัง คู่กลางคู่ หัว <laughs> อาแมนจะรอดมาทำไม ทำไมไม่เข้าตรงนี้ รอดตรงเนี้ย ไปเข้าที่เดิมนะ แล้วก็รอดไปเอง อ่ะ
ขวางเลยขวางไม้น่ะ ขวางมือพี่เลย
ยกคู่เลย
เอองั้นแหละ
มันก็สิมืดแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมืดฝนมา ทำเหมือนคนมีเรี่ยวมีแรงหน่อย สวัสดี สวัสดีครับ เฮ้ย <laughs> พอแล้ว พอ
แล้วมึงเอาบล็อกยิงเลยยิงเข้าก่อนแล้วก็คลาย ยิงเข้าก่อนเนอะ ยิงเข้ามันตึงก่อนแล้วก็ค่อยคลายนั่นน่ะบล็อกฝั่ง นี่เบอร์สิบเก้าเลย เนี่ยเออแล้วค่อยเอานี่คลายยิงให้มันล็อกล้อก่อน ยิงเข้าเด้อยิงเข้า ยิงเข้าให้มันล็อกล้อก่อน เข้าอีกให้มันอยู่เลยแล้วค่อย
ใช้บล็อกยิงเอานะคะ
เข้านะไหน เออ อีก อีก
แน่นแล้ว
เออ
คลาย
เอาคลายแป๊บนึง คลายด้วยบล็อกหน่อย ปึ๊กเดียวพอ พอ เอานี่หมุนเข้า เคาะเข้ามือเคาะเข้า
อีกรอบหนึ่ง
เคาะแป๊บนึง
ไป
เอออีก อีก อีกเรื่อยๆจนกว่ามันจะชะลอ ถ้ามันชะลอก็เอาเลย
แข็ง
อีก อีก โอ้แต่มันเอาบล็อกยิงเลยแล้วค่อยคลายเอา ปึ๊กเดียวพอ
อีก ไปละ
อีก อีกนิด นิดนึง อีก อีก เอาเอาจะปูเลยเออพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอ เอาเอาอันนี้เคาะมา
เหนื่อยเลย
ถอย คลาย
ขายแก๊กหนึ่ง
เก๊กหนึ่ง
<laughs>
โอเค
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกแก๊กหนึ่งหมุนขึ้นอีก
อีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
เออพอ
อ่าพอพอพอ
พอละ
เราลงเลยแล้วขึ้นฝั่งนู้น
ขยันหน่อย
นี่หมุน
มันต้องใช้บล็อกนะคะ เพราะว่ามันก็แข็ง สำหรับคลิปนี้แคทก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่ง แล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย